อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับ ในช่วงนี้เราก็เรียนออนไลน์นะครับ ส่วนของครูก็จะส่งลิงก์ให้กับ นักเรียนนะครับได้เรียนนะครับผ่าน YouTube นะครับ ครูก็จะมีการสอนตาม เวลาที่ วิชาการได้ กำหนดไว้นะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็นักเรียนที่เข้ามานะครับให้ คอมเมนต์นะครับเขียนชื่อด้วยนะครับ ให้คอมเมนต์ เขียนชื่อของตัวเองเพื่อว่าจะได้เช็คชื่อนะครับ สำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะครับก็เกี่ยวกับของม.4 นี้ในภาคเรียนที่1นี้นะครับ ก็จะมี3เรื่อง3หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่จะต้องมาเรียนนะครับก็คือ1อัซซอละห์ การละหมาดนะครับซึ่งการละหมาดนี้จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่ามีความ ยาวนะครับมีหลายหัวข้อนะครับ2นะครับ ข้อที่2ก็คือ เกี่ยวกับการจัดการศพนะครับ การจัดการศพนะครับก็ ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็3เกี่ยวกับอิอติกาฟนะครับ3หัวข้อใหญ่ๆนะครับในภาคเรียนที่1นะครับเอาดูนะครับอัซซอลาห์ อัซซอลาห์ก็คือการละหมาดนะครับอัซซอลาห์ลุกอตันดูหน้าที่31นะครับ อัลยากูตหน้าที่31นะครับอัซซอลาห์ลุกอตัน การละหมาดลุกอตัน pada lughah ตามหลัก ภาษานะครับถ้าเราแปลตรงๆนะครับอัซซอลาห์ก็คืออัดดุอาอูบิค็อยริน Berdoa dengan kebajikan ก็คือการขอพรด้วยความดีนะครับ เราขอให้อัลลอฮฺตะอาลาทำดีกับเรานะครับ อันนี้ถือว่าอัซซอลาห์นะครับเราขอทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า มันไม่ผิดตามหลักศาสนาอิสลามนะครับถือว่าอัซซอลาห์ตามหลักภาษาถือว่า เราซอลาห์แล้วนะครับตามหลักภาษานะครับวะชะรอัน dan pada syarak ตามหลักวิชาการศาสนานะครับ ตามหลักศาสนาแล้วอัซซอลาห์คืออะไรอักวาลุน อักวาลุน beberapa perkataan ก็คือหลายๆคำพูด ก็คือในอัซซอลาห์นี่ในละหมาดนี้มันมีการพูดนะครับเราพูดกับอัลลอฮฺตะอาลานะครับการพูดก็คือการอ่านอัลกุรอานและก็การซิกร นะครับ การอ่านอัตตะฮิยาตนะครับอันนี้ในละหมาดถือว่าเป็นอักวาลุน beberapa perkataan ถ้าไม่อ่านถ้าไม่พูดเลยในละหมาด ที่เกี่ยวกับการอ่านอัลกุรอานการซิกเกตการอ่านอัตตะฮิยาตถือว่าไม่ซอกเหมือนกันนะครับถือว่าไม่ใช่เป็นคำนิยามของอัสซอละห์อัสซอละห์คำนิยามตามหลักศาสนาแล้วนะครับอักวาลุน beberapa perkataan วะอัฟอาลุน dan beberapa perbuatan และก็มีหลายๆการกระทำนะครับเช่นจะต้องยืนตรงจะต้องรุกอจะต้องซูญูดจะต้องอิอติดานี่คือการกระทำนะครับ แต่ว่าคำพูดหรือว่าการกระทำนี้มุฟตะตะฮะตุมบิตตักบีรี Yang dimulakan dia dengan takbir ที่เริ่มต้นด้วยการกล่าวตักบีรก็คืออัลลอฮุอักบัรนะครับ การกล่าวตักบีร ในละหมาดนี้เริ่มต้นด้วยการกล่าวตักบีรมุคตะตามาตุนบิตตัสลีม yang disudahi dengan salam ก็คือสิ้นสุดละหมาดนะครับเสร็จละหมาดก็คือให้สลามนะครับ พอให้สลามถือว่าเสร็จแล้วการละหมาดนะครับพอตักบีรเริ่มเข้าการละหมาดแล้วนะครับตักบีรก็คือตักบีรอตุลอิหรอมเขาเรียกตักบีรอตุลอิหรอมก็คือการกล่าวตักบีรพอเรากล่าวตักบีรละหมาดมันก็ทำให้อิหรอม mengharamkan benda yang harus ก็คือของฮารอสถือว่าฮารอมแล้วช่วงนั้นจะทำเช่นจะกินข้าวจะพูด เรื่องอื่นจากในละหมาดอันนี้ถือว่าฮารอมแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายด้วยให้สลามกอลิบัน pada ghalib สรุปนะครับ อัสซอละห์คำนิยามอัสซอละห์ตามหลักศาสนาก็คือ หลายๆคำพูดก็คือการอ่านอัลกุรอานการซิกเกตและก็การอ่านอัตตะฮิยาตหลายๆการกระทำก็คือการยืนตรงการ รุกออิอติดานซูญูดนั่งระหว่างสองซูญูดนั่งตะฮิยาต นะครับแต่จะต้องเริ่มต้นด้วยตักบีรและก็สุดท้ายด้วยสลามนะครับ เอาหัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อที่2หน้า32นะครับ อัซซอลาตุลมักตูบะตุวะเอากอตุฮานะครับละหมาดที่มักตูบะห์ที่ถูกกำหนดไว้ที่วาญิบวะเอากอตุฮาและเวลาของละหมาด ที่ถูกกำหนดไว้ก็คือละหมาดที่วาญิบนะครับดูนะครับอัซซอลาวาตุลมักตูบะตุคอมซะตัน ละหมาดที่วาญิบที่เป็นฟารดูคอมซุนนะครับคอมซุนลีโมมี5เวลานะครับ ก็คือ1อัซซุฮรุ1ละหมาดซุฮร อัซซุฮรุซุฮรซุฮรนี่วะฮิยาอัรบะตุรกะอาตินอันนี้เราไปเร็วสักนิดนะครับสืบเนื่องมาจากว่านักเรียนก็มีพื้นฐานมาแล้วนะครับวะฮิยาอัรบะอุรกะอาติน ก็คือ4รอกะอาตวะอัวลุวักติฮาเริ่มต้น awan-awan waktunya az-zuhri เริ่มต้นละหมาดซุฮรีก็คือซาวาลุชัมซี ดวงอาทิตย์คล้อยนะครับ Gelincir matahari ดวงอาทิตย์คล้อย Wa akhiruhu dan akhirnya az-zuhri จะหมดเวลาก็คือ masiru zilli kulli syai'in mislahu Jadi bayang tiap-tiap sesuatu seumpamanya ก็คือเงาของสิ่งหนึ่งเท่ากับตัวของมันนะครับ Siwa zillil istiwa'i ไม่นับเงาของตอนเที่ยงนะ เงาอิสติวะตอนเที่ยงที่ดวงอาทิตย์มันจะขึ้นไม่ตรงนะครับ ก็คือมันจะไปทางทิศเหนือบ้าง ทิศใต้บ้างนะครับ ตอนเที่ยงก็จะไม่ตรง อันนี้ไม่นับนะครับ เงาอิสติวะ สรุปแล้วซุฮรีก็คือเริ่มดวงอาทิตย์คล้อยนะครับ ดวงอาทิตย์คล้อยก็เริ่มเข้าเวลา แล้วก็หมดก็เงาของสิ่งหนึ่งตรงกับ เท่านะครับ เท่ากับสิ่งนั้นนะครับ ความยาวนะครับ สอง Wal asru asar. Wa hiya dan itu al-asru arba'u raka'atin ก็คือ 4 รอกะอาตเหมือนกัน Wa awwalu waqtiha เริ่มเวลาของอัซัร iza sara zillu kulli syai'in mislahu เมื่อไรที่เงาของสิ่งหนึ่งเท่ากับตัวของมัน Wa zada qalilan และก็เพิ่มไปนิดหนึ่ง ก็คือเงาเพิ่มจากความยาว เพิ่มจากความยาวของสิ่งนั้นไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หมดเวลาก็คือดวงอาทิตย์ตกนะครับ Wal maghribu dan ketiga maghrib ละหมาดมักริบ Wa hiya salasu raka'atin ก็คือ 3 รอกะอาตนะครับ Wa awwalu waqtiha เริ่มแรกเวลามักริบ ghurubu qursi syamsi ก็คือดวงอาทิตย์ตกหมดนะครับ ดวงอาทิตย์ตกสมบูรณ์นะครับ หมด Wa akhiruhu ghaibubatu syafaqil ahmari แล้วก็สุดท้ายละหมาดมักริบ เวลาละหมาดมักริบหมดเวลาก็คือ ghaibubatu syafaqil ahmari hilang syafaq merah ก็คือสีแดงนะครับ ที่ขอบฟ้าหายไปนะครับ Wal isya'u แล้วก็ละหมาดอิชานะครับ Wa hiya arba'u raka'atin มี 4 รอกะอาตนะครับ Wa awwalu waqtiha เริ่มเข้าเวลาอิชานะครับ Ghaibubatu syafaqil ahmari ก็คือแสงสีแดงที่ขอบฟ้าหายไปนะครับ ก็คือหมดเวลามักริบ Wa akhiruhu dan akhirnya Isya tulu'ul fajri shadiqi ก็คือขึ้นฟาญัรแสงอรุณจริงขึ้นนะครับ อันนี้เวลาอิชานี่จะยาวหน่อยนะครับ วัสซุบฮุ dan subuh สุดท้ายซุบฮ์นะครับวะฮิยารอกะ รอกอาตานีสองรอกะอาตนะครับวะอัวลุวักติฮาเริ่มแรกละหมาดซุบฮ์ก็คือตุลูอุลฟัจริศอดิกีแสงอรุณจริงขึ้นนะครับแล้วก็วะอาคิรุฮูตุลูอุชชัมซีแล้วก็สุดท้ายนะครับหมดเวลาก็คือ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นก็หมดเวลานะครับ อะซารุศอลาตีหัวข้อต่อไปนะครับในหน้าที่33อะซารุศอลาตีกะอุซุรันสมายัง ก็คือความจำเป็น ของการละหมาดอะไรครับความจำเป็นของการละหมาดอุซุรนี้ก็คือ ความจำเป็นที่ชาเราะห์ที่ศาสนาของเราอนุญาตให้หยุดละหมาดได้นะครับ คือเราไม่ละหมาดในเวลาได้อันนี้ถือว่าอุซุรถือว่าจำเป็นนะครับที่เราไม่ละหมาดตามกำหนดเวลานั้น ได้นะครับไม่ฮารอมนะครับแต่จะต้องกอดอชดใช้ นะครับดูนะครับอะซารุศอลาติกะอุซุรันสมายังก็คือความจำเป็นที่ศาสนา อนุญาตให้หยุดละหมาดในเวลานั้นได้นะครับ ถือว่าไม่ฮารอมนะครับอัรบะอะตุน4ประการถ้าเรามี4ประการหรือว่าข้อหนึ่งข้อใดทั้ง4ประการนี้นะครับถือว่าเราไม่ละหมาดตามกำหนดเวลาเมื่อตะกี้นะครับที่ได้กำหนดได้นะครับแต่จะต้องชดใช้นะครับ1อันเนามู1อันเนามูก็คือการนอนนะครับ ก็คือการนอนหลับสนิทนะครับไม่รู้สึกตัวนะครับ ใน เวลาที่ บอกเมื่อตะกี้นะครับที่ว่า เช่นซุโบฮ์ก็เวลา แสงอรุณจริงขึ้นจนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับในระหว่างนั้นเราไม่รู้สึกตัวหลับสนิทเลยนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วหมดเวลาแล้วถือว่าอุซุรถือว่าศาสนาไม่เอาผิดนะครับ แต่ว่าจะต้องชดใช้นะครับตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ วาญิบชดใช้เลยนะครับ2นะครับวันนิสยานูลืม ก็คือ เราลืมละหมาดนะครับหรือว่าเพลิดเพลินนะครับ อันนี้ลืมจริงนะครับลืมละหมาดนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเราก็มีเพื่อนมาหรือว่ายังไงก็ลืมนะครับจนหมดเวลา พอหมดเวลานึกขึ้นมาได้ยังไม่ละหมาดทีนะครับอันนี้ก็ไปชดใช้นะครับในช่วงเวลาที่เราทิ้งละหมาดเมื่อตะกี้ถือว่าอุซุรนะครับ เพราะว่าการลืมนี้ไม่ใช่เป็นการเจตนาเหมือนการนอนหลับสนิทเหมือนกัน เราไม่ได้เจตนาที่จะทิ้งละหมาด แต่ว่าลืมนะครับหรือว่าหลับสนิทอันนี้ถือว่าชาเราะห์ถือว่าอุซุรนะครับ ต่อไปนะครับวัลญะมอูญะมะก็คือการรวมละหมาด เราไม่ละหมาดในเวลาแต่ว่าเราเอาละหมาดในเวลานั้นไปรวมกับอีกเวลาหนึ่งถือว่าอุซุรเหมือนกันนะครับ ศาสนาอนุญาตนะครับได้นะครับเช่นยกตัวอย่างเรา เดินทางนะครับ เราเดินทางเราไม่ได้ละหมาดในช่วงเวลาซุฮรีแต่เราเอาซุฮรีไปละหมาดในช่วงอัสรีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้นะครับไม่ฮารอมนะครับ แต่ในกรณีที่ว่า ถ้าเราจะญะเมาะตะเคสนะครับ จะเอาซุฮรีไปทำในเวลาอัสรีนะครับ วาญิบเราจะต้องเนียตในเวลาซุฮรีว่าฉันจะ รวมละหมาดซุฮรีในเวลาอัสรีนะครับวาญิบจะต้องเนียตนะครับก่อนหมดเวลาซุฮรีนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ถือว่าไม่สามารถไปรวมได้นะครับแล้วก็มีความผิดนะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อ ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับที่ว่าอุซุรละหมาดวัลอิกรอฮู dan kegagahi นะครับ gagahi ถูกบังคับนะครับ ถูกบังคับไม่ให้ ทำการละหมาดนะครับเช่นว่าถ้าเราละหมาดอย่างนี้จะมีคนฆ่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าอุซุรนะครับเราหยุดละหมาดในเวลานั้นได้นะครับแต่เมื่อไรที่เราปลอดภัยแล้วนะครับก็มากอฎอชดใช้นะครับอันนี้ถือว่าอุซุรละหมาดนะครับอุซุรละหมาดก็มี4ประการนะครับ แต่ส่วนผู้หญิงที่ว่า มีประจำเดือนอันนี้ถือว่าไม่ใช่อุซุรละหมาดคือฮารอมละหมาดเลยนะครับอันนี้แล้วก็ไม่ต้องชดใช้นะครับอุซุรนี้มี4ประการนี้นะครับ เอาต่อไปนะครับ อัซซอลาตุลมุฮัรรอมะตุมินไฮซุลวักติ หัวข้อต่อไปนะครับละหมาด Semayang yang diharamkan dia daripada sekira waktu ก็คือเวลาที่ฮารอมละหมาด การละหมาดนี้อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดเวลาที่ชัดเจนนะครับ กำหนดเวลาที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราทำอื่นจากเวลานั้นมันก็ฮารอมนะครับแล้วก็มีเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามละหมาดด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ขยันนะครับจะละหมาด ทั้งวันทั้งคืนแต่ในเวลาต่อไปนี้คือไม่ได้นะครับจะละหมาดไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือละหมาดสุนัตนะครับในช่วงนี้ ตะฮรุมุสศอลาตุลลาตีลาซะบะบะลาฮาฮารอมสมายังฮารอมละหมาดนะครับอัลลาตีลาซะบะบะลาฮายัง tiada jenis sebab baginya as-salah ฮารอมละหมาด ห้ามละหมาดละหมาดไหนครับละหมาดที่ไม่มีสาเหตุสำหรับการละหมาด เช่นละหมาดสุนัตมุตละ เราขยันนะครับอยากจะละหมาดสุนัตมุตละก็คือเราเนียตว่าฉันละหมาด หรือว่าฉันละหมาดสุนัตเท่านั้นอันนี้ทำได้ไม่จำกัดรอกะอาตนะครับ เราสามารถทำได้ไม่จำกัดรอกะอาตนะครับเชคยูไนนี่ทำสุนัตมุตละวันละ400รอกะอาต อันนี้ทุกวันวันละ400 400 400 400ทุกวันนะครับ อันนี้ไม่จำกัดเราจะทำ400 4,000 4อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในเวลาต่อไปที่จะกล่าวนี้สุนัตมุตละนี่ห้ามละหมาดเพราะว่ามันไม่มีสาเหตุของการละหมาดเราขยันเราก็ละหมาด แล้วเอาละฮาซาบาบุนมุตะอักคิรุนหรือว่าละหมาด อาตวะอัดดอบากีญะอัสซอละซาบาบุนมุตะอักคิรุนหรือว่ามีสาเหตุแต่สาเหตุนั้นอยู่ข้างหลังละหมาด หลังเราละหมาดเสร็จสาเหตุของการละหมาดนี้มันอยู่ข้างหลัง เช่นอะไรยกตัวอย่างละหมาดการเดินทางละหมาดเดินทางนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางสุนัตให้ละหมาด2รอกะอัตนะครับเป็นสุนัตเดินทางแต่เรายังไม่เดินทางทีนะครับตอนนั้น เดินทางนี้มันอยู่ข้างหลังนะครับเราละหมาดเสร็จเราค่อยไปอันนี้ในเวลาต่อไปนี้นะครับฮารัมละหมาดการเดินทางถ้าสมมติว่าเราจะไปในช่วงเวลาดังต่อไปนี้ก็ฮารัมละหมาดการเดินทางนะครับ แต่ว่าที่ฮารัมก็ฟีไกรีฮารอมีมักกะตา pada lain daripada tanah haram Makkah อื่นจากที่มักกะห์นะครับ ที่มักกะห์นี้ได้ทุกเวลานะครับไม่มีเวลาฮารัมนะครับ ฮารัมนี้ฟีคอมซาติเอากอติน pada lima waktu ใน5ช่วงเวลานะครับ5ช่วงเวลานี้ฮารัมละหมาดนะครับ1 waktu tulu'is syamsi waktu naik matahari ในช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ในช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ระหว่างที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่อันนี้ฮารัมละหมาดนะครับ ละหมาดสุนัตเมื่อตะกี้ไม่ได้นะครับละหมาดที่สาเหตุ ไม่มีสาเหตุหรือว่าสาเหตุอยู่ข้างหลังเช่นละหมาดสุนัตมุตละละหมาดเดินทางนี้คือไม่ได้นะครับในช่วงดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจนกระทั่งฮัตตาตารตาบิอากอดรอรุมเฮน Hingga terangkat kadar hulu lembing จนกระทั่งได้ ประมาณ1ศอกโดยประมาณ hulu lembing ก็คือ ด้ามของหอกก็คือประมาณ1ศอกนะครับ1ศอกนี้เราก็วัดประมาณ8โมงเช้านะครับ ระหว่างดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึง8โมงเช้าอันนี้ฮารัมนะครับหลังจากนั้นก็สามารถทำได้นะครับ2วะวะกติลิสติวาอี2วักตุอิสติวะเวลาเที่ยงตรง เวลาเที่ยงตรงนี้ฮารัมนะครับแต่เที่ยงตรงนี้ก็1นาทีเท่านั้นนะครับตอนเที่ยงตรงหลังจากนั้นก็ดวงอาทิตย์ก็คล้อยแล้วนะครับ ฟีไกริยอมิลจุมะอะตีแต่ว่าเที่ยงตรงนี้ pada lain daripada hari Jumaat อื่นจากวันศุกร์วันศุกร์นี้ไม่เป็นไรนะครับเที่ยงตรงก็สามารถละหมาดได้นะครับฮัตตาตาซูลา hingga gelincir matahari จนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์คล้อยนะครับ จนกระทั่งดวงอาทิตย์คล้อยก็ประมาณ1นาทีนะครับแต่วันศุกร์นี้ไม่เป็นไรนะครับวันศุกร์ อันนี้ชาเราะห์ไม่ห้ามนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อส่งเสริมการไปละหมาดวันศุกร์นะครับบางคนไปตอน 11:30 อย่างนี้พอไปถึงพอดีตี 2ก็สามารถละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดได้ ต่อไปนะครับเวลาที่3วะวักติลิสฟิรอรี dan waktu kuning matahari ในเวลาที่ดวงอาทิตย์มีแสงเป็นสีเหลืองนะครับ ฮัตตาตากรูบา hingga jatuh matahari จนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์ตกก็คือประมาณ 5 โมงเย็นนะครับโดยประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงก่อนดวงอาทิตย์ตกนะครับเราจะดูว่าที่ขอบฟ้าจะมีแสงเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็ฮารัมละหมาดนะครับในช่วงนั้นนะครับ ละหมาดสุนัตนะครับละหมาดฟัรดูนี้คือได้นะครับ ต่อไปนะครับวะบะดาฟิลิลอัศรี เวลาที่ฮารัมละหมาดเวลาที่ช่วงเวลาที่4นะครับวะบะดาฟิลิลอัศรี dan kemudian daripada membuat asar หลังจากละหมาดอัสรี ถ้าอัสรีเช่นเข้าเวลา 16 นาฬิกาอย่างนี้เราก็ละหมาดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ฮารัมแล้วนะครับที่จะละหมาดสุนัต ที่กล่าวมาเมื่อตะกี้นะครับหลังจากละหมาดฮัตตาตักรูบา hingga jatuh matahari จนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์ตกนะครับ พอดวงอาทิตย์ตกก็ไม่เป็นไร เวลาสุดท้ายช่วงเวลาสุดท้ายที่ฮารัมละหมาดวะบะดะฟิลิซุบฮี dan kemudian daripada membuat subuh หลังจากละหมาดซุบฮีฮัตตาตัตลูอา hingga naik matahari จนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับพอดวงอาทิตย์ขึ้นก็ให้ขึ้นประมาณ1ศอกนะครับก็คือประมาณ8 โมงเช้านะครับสรุปแล้ว5เวลานี้ฮารัมละหมาดนะครับสรุปง่ายๆคือ1ตอนดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึง8 โมงเช้า2เที่ยงตรง3ตอน5 โมงเย็นนะครับจนดวงอาทิตย์ตก4หลังละหมาดอัสรีนะครับ 5หลังละหมาดซุบฮีนะครับ5เวลานี้ฮารัมละหมาดที่ไม่มีสาเหตุหรือว่าสาเหตุอยู่ข้างหลังแต่ถ้าหากว่าละหมาดที่สาเหตุมาพร้อม ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าละหมาดที่สาเหตุอยู่ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไร อะไรครับที่สาเหตุมาพร้อมเช่นละหมาดสุริยคราส ละหมาดสุริยคราสนี่จะมีสาเหตุคือพร้อมกันนะครับในละหมาดอันนี้ไม่เป็นไรสุริยคราสจะเกิดหลังอัสรีก็สามารถละหมาดได้นะครับถือว่าไม่ฮารัมนะครับหรือว่าสาเหตุอยู่ข้างหน้าเช่นละหมาดยานาซะห์ ละหมาดยานาซะห์นะครับสาเหตุอยู่ข้างหน้าก็คือการตายก่อนนะครับตายก่อนถึงจะละหมาดอันนี้ถือว่าไม่เป็นไรแต่ข้อคิดสักนิดนะครับ ของการละหมาดยานาซะห์คือ เราจะต้องไม่ตั้งใจ ที่จะ วางเวลาละหมาดยานาซะห์กำหนดเวลาละหมาดยานาซะห์ใน5เวลา ที่กล่าวมาครับ ไม่ได้นะครับถ้าตั้งใจโดยไม่มีสาเหตุใดๆทั้งสิ้นแต่เราตั้งใจนะครับเช่นฉันจะละหมาดยานาซะห์หลังอัสรีก็บอกว่ามีเหตุผลอะไรไม่มีเหตุผลอะไรอันนี้ถือว่าไม่ได้นะครับฮารัมเหมือนกันนะครับถือว่าไม่ได้ถ้ามีเหตุผลไม่เป็นไรเช่นเหตุผลรอญาติ ไกลเขามาถึงก็ประมาณอัสรีเราก็จะให้ญาติดูหน้าดูอะไรก่อนนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับชาเราะห์อนุญาตนะครับถือว่ามีเหตุผลนะครับหรือว่า จัดการไม่ทัน ถ้าจะละหมาดก่อนอัสรีนี้จะจัดการ มายาตไม่ทัน แล้วก็ทันก็คือหลังอัสรีถ้าปล่อยไปนาน มายาต จะเสียหายนะครับอันนี้ถือว่าได้นะครับ ชาเราะห์ของเราอนุญาตนะครับก็หัวข้อการละหมาด ครั้งแรกก็ ครูก็มีเท่านี้นะครับต่อไปก็จะเป็น เงื่อนไขของต่อไปนะครับเป็นรอบที่2ก็อย่าลืมนะครับก็คือคอมเมนต์นะครับด้านล่างเขียนชื่อด้วยนะครับเพื่อจะเช็คชื่อนักเรียนนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์